บ้านนอกนี่มันดีจริงๆเลยนะ เสียงป้าพรพูดกับลุงหมายในขณะที่ทั้งสองเข้ามาดูสวนยางที่ซื้อเอาไว้เมื่อไม่นานมานี้ ก็จริงอย่างที่เอ็งว่านั่นแหละ อากาศเย็นร่มรื่นไม่มีเสียงรถยนต์มาให้รำคาญหู ลุงหมายพูดไปพลางพร้อมสูบลมหายใจเข้าไปเต็มปอด คืนนี้เราเอาไงดีล่ะแม่พร จะนอนค้างที่นี่หรือตีรถกลับเข้าไปนอนในเมือง พี่หมายว่าไงล่ะ ฉันนอนที่ไหนก็ได้ แต่ทว่าที่นี่ยังไม่มีไฟเลยนะพี่ มันจะไม่ร้อนเอาหรอ อืม พี่ว่าไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่นะ เพราะช่วงนี้หน้าฝน ฝนก็ตกชุกอยู่นะ งั้นก็ตามที่พี่ว่านอนที่บ้านสวนเรานี่แหละ แต่พี่เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีล่ะ เย็นแล้วฉันชักหิวแล้วสิ ทั้งคู่ทำอาหารกันอย่างมีความสุขในบ้านหลังน้อยกลางสวนยาง ที่ขณะนี้บรรยากาศกำลังหนาวเย็น ฝนตกพรำอยู่ไม่ขาดสาย เสียงกบเขียดร้องระงมเซ็งแซ่ สายลมพัดอย่างพลิ้วไสว เสียงดังหวีดหวิว ฟังแล้วนึกถึงเพลงกล่อมเด็กของคนสมัยเก่าก่อน พี่หมาย เรากินข้าวกันอิ่มแล้ว ฉันก็เริ่มหนาวแล้วด้วย เราขึ้นบ้านกันเถอะ เออ น้องขึ้นไปก่อนเลย พี่ขอเก็บกวาดโต๊ะกินข้าวตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะตามขึ้นไปนะ ไม่ต้องหรอกพี่ พรุ่งนี้ฉันเก็บให้เอง หมาแมวแถวนี้ก็ไม่น่าจะมีหรอก เอาไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้างนะ จ้ะจ้ะ เดี๋ยวพี่ตามขึ้นไป งั้นพี่เอาตะเกียงแขวนไว้ตรงบันไดบ้านก่อนนะ เผื่อน้องลงมาเข้าห้องน้ำจะได้มองทางเห็น ความมืดปกคลุมบ้านหลังน้อยของป้าพรแล้วลุงหมาย สายฝนยามค่ำคืนยังไม่ยอมหาย ทำให้บรรยากาศหนาวเย็นจนถึงกระดูก ป้าพรนอนคุดคู้อยู่ใต้ผ้าห่ม ในขณะที่ลุงหมายนอนกรนเสียงดังอยู่ในลำคอ ป้าพรแกเป็นคนนอนหลับยาก อยู่บ้านแกก็หลับดึกเป็นประจำ ลุงหมายพามาเปลี่ยนบรรยากาศ คิดว่าจะแก้อาการหลับยากของป้าพรได้ แต่ไงก็ยังเหมือนเดิม ป้าพรนอนพยายามข่มตาหลับ จนเวลาผ่านไปนาน ความหนาวเย็นขณะนี้ทำให้ป้าพรรู้สึกว่าตัวเองเริ่มปวดฉี่ พี่ๆ พาฉันลงไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ เสียงป้าพรเรียก และเขย่าตัวลุงหมายเบาๆ แต่ลุงหมายก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่น และยังกรนเสียงดังอยู่ไม่ขาดสาย ป้าพรจึงตัดสินใจลุกออกจากผ้าห่มค่อยๆเดินลงไปเข้าห้องน้ำเพียงลำพัง ห้องน้ำที่ว่านั้นเป็นห้องน้ำทำจากสังกะสีเก่าๆที่มีอยู่แล้วสภาพไม่ต้องพูดถึง มันปิดบังอะไรแทบไม่ได้หรอกมองเห็นทะลุปุโปงฝาด้านข้างชะโงกหน้าออกมาก็เห็นได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยแต่ทว่าก็ยังดีกว่าไปขุดหลุมเวลาจะขับถ่าย ป้าพรในขณะที่กำลังนั่งยองๆสายตามองลอดรูสังกะสีออกไปด้านนอกก็เห็นดวงไฟประหลาดลอยเลี่ยพื้นตรงเข้ามาทางที่แกกำลังนั่งอยู่ มันลอยเข้ามาใกล้ป้าพรจนมองเห็นว่าเป็นหน้าคนพร้อมกับดวงไฟขนาดเท่าสองกำปั้นที่แดงวูบวาบอยู่ในทรวงอก ป้าพรที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่านี่คือผีกระสือ ป้าพรอาปากกำลังจะตะโกนปลุกลุงหมายที่กำลังนอนหลับอยู่บนบ้าน แต่ป้าพรก็ฉุกคิดขึ้นได้ทันว่าถ้าส่งเสียงออกไปผีกระสือมันต้องรู้ว่าป้าพรกำลังแอบดูมันอยู่ในห้องน้ำแน่ๆป้าพรกลัวว่ามันจะเข้ามาทำร้ายจึงทำได้แค่นั่งเอาตัวพิงกระสังกะสีสายตามองลอดออกไปดู ป้าพรเห็นมันลอยเข้ามาจนถึงหัวบันไดบ้าน พอเห็นใบหน้ามันชัดเจนป้าพรก็ต้องขนลุกซู่ไปทั้งตัว ก็เพราะว่ากระสือที่อยู่ตรงหน้าแกตอนนี้คือเจ้าของที่ดินที่ป้าพรกับลุงหมายรับช่วงต่อมานั่นเอง กระสือตัวนั้นลอยมาตรงจุดที่ป้าพรกับลุงหมายทำกับข้าวกินกันเมื่อตอนเย็น มันทำทีมองซ้ายมองขวาแล้วลอยต่ำลง ป้าพรเห็นมันเลียกินขี้ปลาที่แกใส่หม้อเอาวางทิ้งเอาไว้หลังจากทำปลาเมื่อเย็นมันเลียกินอย่างตะกะตะกามพอกินหมดมันก็ลอยไปตรงจานที่มีเศษอาหารคาทิ้งไว้ ในส่วนนั้นมันแค่ทำท่าดมๆไม่กิน แต่แล้วมันก็ค่อยๆลอยตรงมาทางห้องน้ำที่ภายในมีป้าพรกำลังนั่งตัวสั่นอยู่ ป้าพรกลัวมากในขณะที่ผีกระสือตัวนั้นมันกำลังชะโงกหน้าเข้ามาในห้องน้ำ ป้าพรก็เอามือกุมขันเอาไว้แน่นกะว่าถ้ามันจะเข้ามาก็จะฟาดมันสุดแรง พอมันลอยเข้ามาใกล้ฝาด้านที่เป็นรูป้าพรตอนนี้หัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม หายใจกระอึกกระอักไม่ทั่วท้อง ลมหายใจเหม็นเน่าเหม็นสาบคละคลุ้ง แสงไฟแดงวูบวาบค่อยๆเข้ามาในห้องน้ำ ป้าพรอาศัยจังหวะมันโผล่หัวฟาดเปรี้ยงเข้าอย่างจังเสียงโอดโอยดังลั่นจนลุงหมายสะดุ้งตื่นรีบออกมาดู ลุงหมายก็เห็นแสงไฟวูบวาบลอยผ่านหน้าแกไปลุงหมายตกใจรีบไปดูป้าพรที่กำลังหมดสติด้วยความกลัวรีบพาขึ้นไปบนบ้านพร้อมปฐมพยาบาลจนป้าพรตื่น หลังจากวันนั้นป้าพรกับลุงหมายก็รู้ว่าเจ้าของที่ดินคนเดิมเป็นกระสือ และลุงหมายแกก็บุกไปจนถึงบ้านคนที่เป็นกระสือและบอกขายคืนที่ดินพร้อมย้ายของออกจากที่นั่นทันที ส่วนป้าพรหลังจากที่เจอกับกระสือก็จิตตกหวาดกลัวแม้กระทั่งตอนกลางวันต้องพาไปรดน้ำมนต์กันถึงเจ็ดวัดเจ็ดวา เรื่องเล่าจบแล้วครับ ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาให้ผมอ่านบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องฟังเรื่องผีเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ